ช่วงนี้เขาแบนกิลเดอร์เลยเหรอครับ โดยเฉพาะฝั่งผมเนี่ยแบนกันเองบ่อยมาก แต่ว่ามัน poke เก่งจริงๆนะกิลเดอร์เนี่ย แต่ขออย่างเดียวเลยใครจะเล่นอย่า poke creep นะ poke คนเถอะ ผมเห็นบางคน skill ไกลๆเอามาเคลียร์ creep เพื่อนอะแล้วตอนแรกผมจะเอาแพนด้าแต่เห็นอิกกี้โดนก็เลยมาช่วยหน่อย ตันโตโร่ไปหนึ่งทีครับ แล้วแพนด้ากระโดดมาแบบนี้ผมกาง ulti ให้ แต่เขาออกไปได้ไงวะน่ะรองเท้ากันซีซีหรือเปล่า ส่วนพี่โตโร่นี่ไม่รอดนะ กลางวงขนาดนี้ ฉีที่พยายามเข้ามาช่วยแต่ ulti พลาดครับ แบบนี้ก็หนีใครหนีมัน หมายถึงฝั่งข้ามนะไม่ใช่ฝั่งเรา ฝั่งเราใส่อย่างเดียว ดูดิอิกกี้เดินใส่แพนด้าโคตรโหด ส่วนเป้าหมายผมก็เหมือนเดิมครับปา skill ยัดเอลสูอย่างเดียว ขอแค่เห็นแสงเลเซอร์อะโตโร่ห้าวมากครับ พยายามเข้ามาเช็คพุ่ม แต่ว่าทีมเราอยู่ค่อนข้างเยอะ ผมฮิวให้อ้อยก่อน พยายามจับโตโร่แล้วแต่มันไม่อยู่ แต่ยังโชคดีพี่อ้อยเรารอดไปได้ครับ ส่วนพี่โตโร่นี่ก็ต้องโดนกระทืบ โดนผมตีธรรมดาตายไปนะน้อง ยิ่ง late แล้วยิ่งน่ารำคาญครับ เอลสูอยู่ไหนผมปา skill 2ยัดอย่างเดียวอะแล้วทีมเราได้ 3 ทางแล้วครับ แต่ฝั่งข้ามเหมือนจะห้าวจัดเพราะว่าเลือดเต็มอยู่มาจากด้านหลังโชคดีที่ผมกด ulti แล้วสไลด์ท่าหนึ่งออกมาได้ครับ ไม่งั้นผมตุยแน่นอนฟลอเรนติโนพยายามลำก๊อตอยู่ครับ ผมก็เลยพยายามเข้ามาช่วย ฉีจะเข้ามาผลักครับ โดนผมจับไปขัดจังหวะไปนิดนึง เราเปลี่ยนเป้าหมายครับมาโฟกัสคนก่อนทิ้งก๊อตไปเลย โตโร่ที่เห็นจังหวะดีก็กระโดดเข้ามาทุบลาดก๊อตไปแบบตึงๆ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามตายหมดแล้วครับแม้จะได้ก๊อตไปแต่ทีมเราได้ 3 ทางครับก็เลยดันบ้านจบได้แบบชิวๆ